สวัสดีครับมื้อนี้จิมาเว้าเรื่องยาฆ่าหญ้าสองชนิดนี้นะครับ ว่ามันมีความเหมือนและแตกต่างกันจังใดเนาะครับ แล้วก็ที่มาลองฉีดทดลองด้านหลังนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งฉีดแล้วก็อีกอาทิตย์หนึงเราค่อยมาติดตามผลว่ามันนี้มีความแตกต่างกันจังใดเนาะครับสำหรับสองตัวนี้ อันแรกก็คือไกลโฟเซตสี่สิบแปดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแกลลอนสีแดงฝาสีแดงแล้วก็น้ำของเขาจะเป็นสีเหลืองทองนะครับน้ำจะเป็นสีเหลืองทอง อันนี้ผมซื้อมาอยู่ราคาที่บ้านผมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับไกลโฟเซตสี่สิบแปดอีกตัวนึงก็ที่เป็นตัวนี้ครับกลูโฟซิเนตนะครับกลูโฟซิเนตแอมโมเนียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเป็น ถ้าบ้านผมก็เอื้นมันเป็นยากระเทยนะครับเป็นยาประเภทออกฤทธิ์ทั้งเผาไหม้และดูดซึมในตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาเว่าเรื่องข้อดีและข้อเสียของของสองตัวนี้นะครับ ว่ามันดีแตกต่างกันยังไงเอาอันนี้ก่อนนะครับไกลโฟเซตสี่สิบแปดมันจะออกฤทธิ์ในการดูดซึมทางใบนะครับดูดซึมทางใบแล้วก็ลงทำลายตั้งแต่ใบจนไปหาหากหากกันหญ้าของเขาเนาะครับนี่ก็คือการออกฤทธิ์ของไกลโฟเซตสี่สิบแปดนะครับส่วนยาตัวนี้นะครับกลูโฟซิเนตนะครับมันจะออกฤทธิ์คล้ายๆกับเผาไหม้บวกกับดูดซึมนะครับก็คือว่ามันถือส่วนใบกะตีดูดซึมเฉพาะส่วนใบนะครับตายเฉพาะส่วนใบแต่ว่ามันก็ข้อเสียของตัวนี้ก็คือถ้าเขาฉีดช่วงเช้านะครับถ้าบ่ทันได้พอหกชั่วโมงเนี่ยถ้าฝนตกใส่มันจะชะล้างยาตัวนี้ออกมันก็เลยเฮ็ดให้หญ้าบ่ค่อยตายครับสำหรับยาตัวนี้เนาะที่พ่อผมใส่นะครับพ่อผมมาฉีดช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับฉีดยาฆ่าหญ้าช่วงเที่ยงแล้วตอนแลงฝนตกยายาตัวนี้จะเฮ็ดให้หญ้าบ่ค่อยตายครับบ่ค่อยตายดีเพราะว่าถ้าฝนได้ตกนะครับยาตัวนี้จะบ่ค่อยตายครับตายตายยากบ่คือยาไกลโฟเซตสี่สิบแปดครับผมก็เลยเลือกมาทดลองให้พี่น้องเบิ่งว่ามันแม่นแท้บ่ที่พ่อผมเว้านะครับที่พ่อผมบอกแล้วก็ตามที่ผมไปศึกษามาก็ก็คือว่ายาตัวเนี้ครับถ้ามันถือฝนในมือที่เขาไปฉีดนะครับมันตีลดประสิทธิภาพลงอันนี้ผมจิมาพิสูจน์ให้เบิ่งว่ามันแม่นแม่นคือจังเพิ่นว่าบ่คือจังเพิ่นแนะนำมาบ่ผมก็เลยมาฉีดแต่เช้าเลยครับพี่น้องตอนนี้ก็อ่านประมาณหกโมงเช้านะครับหกโมงเขาก็นับไปเลยฉีดตอนหกโมงหนึ่งโมงสองโมงสามโมงสี่โมงห้าโมงเที่ยงถ้าประมาณบ่ายสองบ่ายสามฝนบ่ตกเนี่ยถือว่ายาตัวนี้ใช้ได้ครับถ้าฝนบ่ตกนะ หรือว่าถ้าตกตอนแลงช่วงค่ำๆเลยก็มาล้อรุ่นว่ามันที่มีปัญหาบ่สำหรับฝนตกใส่หลังจากที่เขาฉีดยาไปเนาะทั้งสองตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าผมที่ฉีดฉีดใส่ด้านหลังเนี่ยผมที่แยกไว้เป็นฟังไว้นะครับเพื่อเป็นการทดลองให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าในแปลงมันแท้ผมจะใส่แค่เฉพาะไกลโฟเซตสี่สิบแปดตัวเดียวนะครับในการฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะแล้วที่สำคัญนะครับผมจะผสมอันนี้นะครับผงนัวนะครับผงนัวเข้าไปน้ำส่วนหนึ่งเพราะว่ามันผมอายุสองเดือนจะสามเดือนแล้วผงนัวมันคืออย่างมันก็คือคือสารเร่งหัวชนิดหนึ่งนะครับสารเร่งหัวมันชนิดหนึ่งที่จะมีผงเป็นสี สีชมพูนะครับผงเป็นสีชมพูแบบนี้ สีชมพูอ่อนละเอียดนะครับ น้ำเป้นึงเนี่ยครับเขาใส่ยา อันนี้ผมจะใส่ยาสองกระป๋องปลานะครับ ใส่ยาสองกระป๋องปลา แล้วก็ใส่ผงนัวอีกซ้อนหนึ่งนะครับต่อน้ำเป้ยี่สิบลิตร แล้วข้อดีของผงนัวมันมีอย่างแน่นะครับ มันก็คือ เพิ่มขนาดของหัวมันเขาได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ผมเคยใส่ปีที่แล้วนะครับ พี่น้องอาจจะผู้ที่ติดตามคลิปผมประจำนะครับ จะเห็นว่าผมจะใส่สารตัวนี้มาปีนึงแล้วนะครับ ทดลองปีที่แล้วแล้ว ปีนี้ผมก็เอามาใส่อีกรอบนึง มาทดลองให้พี่น้องเบิ้งนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็เพิ่มนะครับ เพราะว่ามันแปลงที่ผมเฮ็ดอยู่เนี่ยครับ ปกติมันก็ที่ได้อยู่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประมาณนี้บ่เกินยี่สิบแปดเลยสำหรับ มันพันแขกดำนะครับ เพราะว่าผมมาลองใส่อันนี้เบิ้งปีกายนี่ผมได้สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบทุกเที่ยวเลยครับ แล้วก็ ช่วงที่ขุดก็ขุดช่วงเดือนมีนาคือกันครับก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ้งครับ เดี๋ยวอันนี้ผมที่ทดลองสองสอง สองแบบนี้เลยครับสองตัวยาเลยให้พี่น้องเบิ้งข้างหลังนี่ครับข้างหลังเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมที่มาอัดคลิปตรงนี้อีกแค่นึงให้พี่น้องเบิ้งนะครับเดี๋ยวผมที่ไกลโฟเซตผมจะฉีดฟังทั้งนี้นะครับเนี่ยผมเอาไม้วางไว้อยู่ไม้วางแบ่งครึ่งไว้อยู่ไกลโฟเซตจะฉีดฟังนี่กลูโฟโซนิกจะฉีดฟังนี่นะครับให้พี่น้องเบิ้งว่าการตายนะที่ตายดีบ่แต่ว่าผมที่ฉีดช่วงประมาณเที่ยงเพื่อฝนตกตอนแลงที่ได้พิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งว่าถ้าฝนตกช้าเนี่ยยาตัวใดมันที่ตายดีกว่ากันมันที่ทนทนฝนกว่ากันนะครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็สีฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ